ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่บ้าน อาจารย์แซมครับพี่น้องเนาะตอนนี้อาจารย์แซมกำลังทำพิธี แก้บนครับพี่น้องเนาะ แก้บนเลขเข้า09ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์แซมก็มาแก้บนอยู่บ้านครับอยู่ที่ต้นโพ ครับพี่น้องเนาะต้นโพเงินล้านครับพี่น้อง ที่เขาเจ้าเอิ้นเนาะต้นโพเงินล้านครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งด้วยกันเพื่อเป็นแนวทางของเฮาเนาะพี่น้องมื้อนี้ เราก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง เบิ่งก็เบิ่งให้จบมื้อนี้ครับพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเนาะ อาจารย์แซมเพิ่นมาแก้บน เลขเขา09ครับพี่น้องรู้สึกว่าเลขเขามาหลายงวดแล้วล่ะแต่ว่าผมเองบ่ได้มาตามเนาะ เฮาก็เบิ่งในการเรื่อยๆครับพี่น้องว่าจะมีแนวทางแบบไหนมื้อนี้ครับของอาจารย์แซมเนาะ ครับพี่น้องเฮามาแก้บน ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องหรือต้นโพเงินล้านเนาะ เอาพี่น้อง อาจารย์ว่าบนต่อเลยเด้องวดนี้ บน3โตเลยครับพี่น้องเนาะถ้าออก3โตนี้ อาจารย์จะมาแก้บน20หัวครับพี่น้องเอามีลุ้นครับพี่น้องเนาะ
อาจารย์
เอากลับมาเบิ่งในกันครับพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้สิได้เลขเด็ดตัวใดเนาะ
บนต่อเลย20
บนไว้แล้วครับ20หัวของอาจารย์แซมเนาะ
ต่อ20
ครับพี่น้อง
ถ้า3ตัว
ที่ต้นโพเศรษฐีเงินล้านถ้างวดนี้ถูก
ต้นโพเศรษฐีเงินล้านพี่น้อง
ให้หัวหมู
ต้นโพเศรษฐีเงินล้านเด้อ
หัวนะจ๊ะก็คืออาจารย์
บนต่อ20หัวครับพี่น้อง มื้อนี้10หัวครับพี่น้องนับแล้ว10หัวเนาะพร้อมไก่10หัวนับแล้ว10หัว เออ10หัว แสดงว่าลูกศิษย์มาซอยนะมั้ง10หัวพี่น้อง อาจารย์บนต่อเลยเด้องวดต่อไปครับพี่น้องของวันที่16กุมภาพันธ์เด้อ อาจารย์บนต่อเลยครับ คลิปนี้สิยาวแน่พี่น้องเบิ่งให้จบเด้ ดู ยาวๆเด้อพี่น้องเฮา อาจารย์ว่าหันเขา3ตัว งวดหน้า20หัวเลยพี่น้อง
ไอ้เล่า ไอ้ปักทีเดียวปักทีเดียว ปักอย่าปักทีละดอก ปักลงทีเดียวเลย ทิ่มลงทีเดียว
รวยกันทุกคนเด้อรวยกันทุกคน เฮงๆปังๆกันเลย
จะได้มาอีกรอบเนาะ
เออ ได้ปลดหนี้ปลดสินนำได้มีเงินมีทองใส่ปังๆเลยเด้องวดหน้า
ต่อไปให้เจริญรุ่งเรือง
หลายจะเริ่มด้วย เลขอาจารย์ไม่มีปล่อยที่อื่นนะครับอาจารย์จะปล่อยที่นี่ทีเดียวนะครับ FC เด้อ ครับถ้า คนอาจจะเลขเหมือนไม่เป็นไรแต่ว่าอาจารย์จะปล่อยที่นี่ทีเดียวนะครับ จะปล่อยที่บ้านท่านนะครับที่ต้นโพเงินล้านนะครับ อาจารย์ไม่มีปล่อยที่อื่นน้องเลขเนาะอาจารย์
ไม่มี
งวดที่แล้วก็มีปล่อยที่อื่นเนาะ อาจารย์ไม่เคยปล่อยที่อื่นนะครับ FC ต้อง อาจารย์จะปล่อยที่นี่ทีเดียวนะครับจะไม่ปล่อยที่อื่นนะครับใครอยากได้เลขอาจารย์แซมก็ต้องติดตามในช่องของเรา นะครับพญานาค พารวยนะครับติดตามที่นี่ทีเดียวนะครับใคร
มาพอละพอละ
สาธุสาธุ
ยิ้มละตัวนี้ยิ้มกับบอกเนาะ
อิ่มเลยเพิ่นดีใจอาจารย์ เจ้าเพิ่นดีใจนะครับ
เงินล้านนะคะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดีใจนะ
งวดหน้าเอาไปเลย20หัว ในงวดหน้าสามตัวตรงเอาไปเลย 20หัวปูเอ้ย
งวดหน้า 20 หัว งวดหน้า20หัวสามตัวตรงเด้อสาม
20หัว 3ตัวตรงๆครับ
สามตัวตรงเอาไปเลย20หัวงวดหน้า
ตัวตรงนะคะ อาจารย์แซมบนต่อแล้วเด้อบนต่อ
อาจารย์จะบนต่อ
บนต่อแล้วนะครับ
ต้นโพเศรษฐีเงินล้าน ลมดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้งเบิ่งตะละ
สามตัวตรงและลมดีมากเลยนะคะ
โอ้ให้แล้วเด้อพี่น้องนี่
ให้แล้วสาธุสาธุ
เขาว่า20หัว ลมพัดตึงๆเด้อพี่น้อง
ลมแรงอาจารย์
ลมแรงด้วย
แรง 20 หัว
20หัวพัดลมมาเลยครับตอนนี้
เพราะว่า20หัวลมมาเลยพี่น้องโอ้ รับทราบแล้วเด้อพี่น้องพ่อภูมิรับทราบแล้วเอาเฮงๆปังๆเรื่อยๆเด้อ
วัดต้นโพเงินล้านนี่เกิดมาพร้อมอาจารย์เลยใช่ไหม เกิดมาพร้อมอาจารย์นะอายุอาจารย์31
ก็มาขอได้ ก็เมื่อกี้ก็บอกว่าขอให้ออก09ถ้า09ก็จะแก้บน ทีนี้อาจารย์ก็บนต่อเลย บนต่อว่า
อาจารย์บนต่อ20หัวเด้อพี่น้องสั่นออก3ตัวตรงๆตอนนี้อาจารย์ก็จุด
รอลุ้นครับ วันนี้ ใคร
เลขธูปไปแล้วครับพี่น้องเนาะจุดเลขธูปไปแล้ว
ติดตามรอ
จุดเลขธูปไปแล้ว
รอ
เขาก็รอลุ้นเลขธูปเหมือนกันเด้อพี่น้องตอนนี้ยังเขาเบิ่งยังบ่ทันได้พี่น้องเลขธูปเนาะ
เลข
สิมีเลขธูปกับเลขประทัด
สี่ท่านในทาง YouTube 700กว่าท่านนะครับสวัสดีทุกท่านเลยขอให้รวยๆปังๆเฮงๆนะ
ครับพี่น้อง เลขธูปอาจารย์จุดไว้แล้ว
อาจารย์
ก็จะมีเลขธูปกับเลขหางประทัดเด้อพี่น้อง
มีกลุ่มอาจารย์ไม่มีกลุ่ม
แล้วก็มา
อาจารย์ไม่มีกลุ่มบอกเลข
ให้อาจารย์วิเคราะห์อีกรอบนึงเนาะ
ไม่มีกลุ่มเข้ากลุ่มแล้วเก็บเงินไม่มีนะครับ FC อาจารย์บอกแล้วเมื่อวานไม่มีนะไม่มีกลุ่ม
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเบิ่งเลขธูป พร้อมกันพี่น้อง
อาจารย์ไม่มีนะครับ ท่านนะครับ
ตอนนี้อาจารย์บนไว้แล้ว 20หัวเพราะว่าพื้นว่าบน20หัวล่มมาเลยพี่น้องหนึ่ง
ต้องรอดูว่าอาจารย์ จะ บอก เลขหัวก่อนนะครับอาจารย์ไม่มีกลุ่มนะ
ล่มแห้งอีดีตะอุ่มตูมเลย
ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องติดตามทางช่องผมครับพญานาคแล้วก็
ถือว่า
ติดตามไล่นะครับ
เพิ่นใช้โชคให้ลาภแล้วพี่น้องเขาต้องเบิ่งให้จบเด้
อัปเดตก่อนใครเลยนะครับในอาจารย์อาจารย์แซมนะครับทุกจุด
เพื่อมีโชคมีลาภในพี่น้องเขาเนาะ โอ้ล่มแห้งนี่เศร้าล่มพี่น้องนะ
จะตามมาเพราะว่า
แต่ว่าบ่เสือกันเนาะบ่ล่มแล้วพี่น้องล่มว่าค่อยๆนึงล่มอย่างแรกมึงแต่ละ
อาจารย์บอกแล้วนะครับว่า ถ้าเรา
หม่องนี้ใบโพธิ์ปลิววนๆเลยนี่
สายบุญเนาะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับก็
ถือว่าบ่ล่มแล้วพี่น้อง
หาอาจารย์มาได้นะครับมา
ฮะมาเบิ่งด้วยกันเลยพี่น้องเนาะ
ได้นะครับ เมาเลขเป็นอาจารย์ที่ดีใจถูกเลขงวดที่แล้วนะครับ จะชอบครับ FC ว่า FC โทรมาแล้วเลขออกพอดีเชิญข้าวแล้วปลดหนี้ ได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีจุดธูปด้วยจะให้จุดธูป
พี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
นะครับเป็นนะครับหลังจาก ครับท่านผู้ชมนะครับ
ก็519นะ
ไม่ว่า409
บนต่อ
ต้นโพอะไรนะ ต้นโพเงินล้าน
ไป
บางเยอะเนาะ
อาจารย์ก็มั่นใจ
ชาวบ้านกันเยอะ
ไหว้ตรงนี้
ตรงนี้อาจารย์กำลังสัมภาษณ์นะพี่น้องอาจารย์ว่างวดหน้ามั่นใจอีกครับ
แก้บนหัวหมูด้วยหัวหมูเก้าหัว
งวดหน้าว่ามั่นใจอีกพอดี
บรรยากาศ
ระยะอยู่ไกลเติบเข้าบ่ได้ครับพี่น้องเนาะว่า
พี่น้อง
ช่องต่างๆหลายเนาะ
ไม่
<laughs> ช่องต่างๆช่อง YouTube ดังๆหลายครับพี่น้อง อาจารย์กำลังสัมภาษณ์อยู่มั่นใจอีกครับพี่น้องมั่นใจอีกแล้วก็รอลุ้นหรือรอเอาในกันเด้อ พี่น้องมั่นใจ
แชร์
งวดหน้ามั่นใจครับ
เอาคนละแชร์นะคะคนละไลค์คนละแชร์
อาจารย์แซม
งวดหน้ามั่นใจอีกครับพี่น้อง
อแซมกรอแก้วนะครับ
มั่นใจอีกเด้องวดหน้า
กำลัง
อาจารย์ว่ามั่นใจครับ
ฝันว่า อาจารย์นะคะอาจารย์
ก็ต้องเบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง
แม่น
หัวหมูที่เป็นหัวที่เขา
บนไว้แล้วว่ามั่นใจเลย
บน
ครับพี่น้องเฮา
ต่อหัวหมู
อาจารย์สวัสดีครับ
จังหวัดต้นโพศักดิ์สิทธิ์
ก็ปิดหูก็ได้เด้อ
จุดประทัดใช่ไหมจุดประทัด
ไป
อาจารย์
ดู
อ้าว ทำไมอาจารย์นั่งหันหลังให้เรา
ใครกลัวเสียงดัง
ฮะ
มีใครกลัวเสียงดังไหม
นี่ผิดมองบ่
ไปฝั่งโน้น
มันก็แม่พอสมควร นั่งสมาธิไปอาจารย์งวดที่แล้วนะ อาจารย์นั่งสมาธิไปถ้า09ออกกันไปเลยนะ9หัว <laughs> ด้วยความบังเอิญแล้ว ก็เลยมาพาลูกศิษย์มาแก้บนวันนี้ให้กับ เจ้าที่เจ้าทาง ท่านนี้ แต่งวดนี้อาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับ ถ้าอาจารย์ฝันว่าโดนตำรวจจับงวดไหนงวดนั้นหวยมาแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่าจะออกอะไรคือุ
สาธ
หวยอาจารย์เนี่ยมันจะ ถูก มันจะเข้าอีก เพราะอาจารย์เนี่ยเคยให้หวยเข้ามาประมาณ7 งวด เนาะ ถูกติดต่อกันก็จะเป็นคนหาอาจารย์แล้วก็เราก็ติดตามไป ติดตามแล้วก็ติดตามชม YouTube ทุกช่อง อาจารย์ก็บอกว่า ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเรื่องอะไรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ให้ได้ แล้วก็ถึงเวลาที่อาจารย์จะเขียนให้ แต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าวันนี้มีแค่เลข ประทัดให้เราไปเสี่ยงดวงอาจารย์จะจุดให้ แต่เลขประทัดก็ไม่แน่ไม่นอนนะเพราะอาจารย์เคยจุดแล้วมันเข้า
อาจารย์บนไว้แล้วน้องวันนี้
บนไว้แล้ว เพราะว่าถ้าบนไว้ว่าเข้า3ตัวหัวหมูเอาอีก20หัว
20หัว
20 หัวก็ไม่ยากหรอกเกินนั้นอีกลูกศิษย์ก็จะเอามาก็ คนละหัวคนละหัวใช่ไหม คนละหัวคนละหัว
ได้ สามตัว สามตัวตรงเลย ลูกหลาน
สามตัวตรงก็เยอะกว่านั้นนะถวายคนละหัวคนละหัว
ลูกหลานถือสามตัวตรงๆ
มีเจ้าภาพหนักอยู่แล้ว
อาจารย์เล่าประวัติต้นโพให้ คนฟังได้ว่าใหม่
ก็ประวัติต้นโพเนี่ยมันเหมือนกับว่าแต่ก่อนเกิดคู่กันต้นไทร ก่อนสมัยอาจารย์เล็กๆเนี่ยตรงนี้เคยตัดทิ้งไปแล้วทีนึงแล้วก็เกิดอีกแต่ก่อนเกิดคู่กัน และสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์เล็กๆมันจะมีเหมือนกับว่าอาจารย์มองมาเป็นนก เหมือนไก่ตัวใหญ่เลยตัวสีดำตาสีแดงเห็นกับตาเลย แล้วก็ยืนก่อนที่อาจารย์จะเจออาจารย์ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแต่ก่อนมันจะเป็นสระเก่าอยู่ตรงนี้ ทางเกวียนโบราณนะตรงนี้เป็น ยังไม่ได้ทำอะไรสมัยโบราณ ก็อาจารย์ก็มองไปเห็นยืนตาแดง แต่เป็นนกนะตัวใหญ่เลยนะ เป็นไก่นี่แหละตัวใหญ่ทีนี้ก็ ตอนเด็กๆอาจารย์เห็นแล้วก็กลัวไงทีนี้ก็ กลัวก็เลยวิ่งหนีไปบอกคนให้มาดูว่าอาจารย์ เห็นอะไรไม่รู้ยืนตัวใหญ่มาก็ อยู่ตรงนี้ ทีนี้ต้นโพเกิดขึ้นเกิดก็ทีนี้ก็ปล่อยให้เกิด แต่ตรงนี้อาจารย์เคยขอหวยเราประมาณ3 งวดซ้อนคือขอว่าหวยจะออกอะไรให้จุดธูป ขึ้นมาเป็นตัวเลขที่ออก3 งวดเลยที่อาจารย์
ไปที่มาที่อาจารย์ให้เป็นเงินล้านตอนนั้น
ก็ ช่วงนั้นที่อาจารย์ตอน YouTube ยังไม่ได้มาทำข่าวอาจารย์ก็ มานั่งอยู่นี่ ก็บอกว่าขอหวยละ3 ตัว งวดนี้บอกว่าให้มันออก519นะ ก็519ปีที่แล้ว เมื่อ อาจารย์ก็ให้ไปเลยเขียน519ออก519
ตรงเลย
ตรงๆแล้วก็3 ตัวก็จะมี903 605ที่อาจารย์ให้ตรงๆเลยนะ แล้วก็3 ตัวนี่จะมา แต่2 ตัวนี่มาจนลืมแล้วไม่รู้มาตัวไหนเพราะถูกบ่อย2 ตัว <laughs> 2 ตัวนี่ให้ถูกบ่อย แต่เลข3 ตัวเนี่ยอาจารย์นับได้เลยว่ามันเข้ามากี่งวดกี่งวดมีตัวไหนตัวไหนบ้างแล้วก็มีถูกรางวัลที่1ก็มีลูกศิษย์ถูก ได้6 ล้าน
ที่ไปที่มาต้นโพเงินล้าน
ใช่ใช่นี่แหละถึงเรียกว่าต้นโพเงินล้านเพราะว่าได้จับเงินล้านมาแล้ว <laughs> ก็เลยเรียกว่าต้นโพเงินล้าน วันนี้ก็เลยลูกศิษย์ก็เลยมีโอกาสมาหาอาจารย์ก็เลยมา เรื่องการแก้บน นั้นก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ จุดประทัด ดูตัวเลขเนาะ ให้ทุกคน
เดี๋ยวค่อยลุ้นกันนะครับเลขหางประทัดจะออกมาเป็นตัวไหนกัน
758
58กับ42
เลขหางประทัด75842เด้อพี่น้อง
58กับ42
758กับ42เลขประทัดเด้อเอาไปเสี่ยงดู
ตอนนี้ได้เลขหางประทัดไปก่อนนะครับ
758กับ42
758กับ42
4พิมพ์เข้ามานะครับ758กับ42
758กับ42เด้อ
ที่เห็นที่หมูหมูนะครับ
ตาหลายคน
ผมเห็น
758กับ42ครับพี่น้อง
758กับ42
758 42เด้อพิมพ์เอาครับ FC นะครับ
เลขหางประทัดเด้อแต่เลขอาจารย์ยังไม่ปล่อยเด้ออันนี้เอาเลขหางประทัดไปก่อน
แต่อาจารย์
ตรงกลางมันไม่ชัดนะคะ
ไม่ชัดไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเป็นเลข9
เดี๋ยวมองเหมือนเลข9
ครับปู่ว่าเป็นเลข9
198ประมาณนั้น เลข9ไม่ชัดครับ
ค่ะตัวแรกเป็น1แล้วก็ตรงกลางไม่ชัดตรงท้ายสุดเป็น8 8สวยมากชัดเจนมาก1กับ8
เป็นหนึ่งตัวกลางไม่ชัด
ตัวกลางไม่ชัดครับ
เลข9